สวัสดีจ้า นี่สิมาหั่นกระเทียมใหญ่พี่น้อง หั่นผัดใส่น้ำมันหอยใส่กุ้งเนาะค่ะ กุ้งก็แช่ไว้แล้วล่ะพี่น้อง กระเทียมใหญ่ ผัดหวานหวานนี่จ้ะ เนี่ย ต้นใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องเบิ่งกระเทียมเบิ่งจ้ะต้นใหญ่บ่จ้ะ หั่นแล้วก็สิไปผัดเนาะพี่น้องเนาะ ต้นใหญ่นี่ต้นเดียวผัด ต้นเดียวพอเลยเด้พี่น้อง กระเทียมใหญ่ ต้นเดียวนี่ผัดได้จานบักใหญ่เพิ่นเด้พี่น้อง ขี้ทรายเด้ <laughs> เฮ็ดเวียกเฮ็ดขี้ทรายเด้พี่น้อง ต้นใหญ่ๆอวบๆ หั่นแล้วก็ได้ส่ำนี้พี่น้องต้นเดียวเด้นี่ เนี่ย อันมื้อนี้บ่ได้ผัดดอกค่ะ หั่นไว้เตรียมมื้ออื่นก่อนไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ หั่นของไว้แล้วเราก็จะผัดเอาเลยเนาะจ้ะพี่น้อง มันก็สิหั่นแครอทเนาะค่ะ มื้อนี้แดดออกบ่ต้องเปิดไฟ <laughs> แครอทแครอทแครอทมีประโยชน์เด้อพี่น้องนี่ โอ้ยคน มีดกระดวงใหญ่ๆพี่น้อง มีดก็บ่เข้าบ่เข้าเด้ ต้องหั่นหน่อยดอก เอาไปผัดเนาะ หั่นแบบนี้เลยพี่น้อง <laughs> บางเทื่อก็ขี้คร้านขี้คร้านนี่เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง บางเทื่อก็เฮ็ดมักง่ายมักง่ายเด้ แครอทนี่เราไปต้มก็แซ่บเดะพี่น้อง ไปเป็นผักลวกแหมจ้ะ อันนี้ไงพี่น้อง หมักปาปริก้าพี่น้อง ปาปริก้าใหญ่ เอามาใส่ยำวุ้นเส้นครึ่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง ใส่มันเป็นสีสันเนาะค่ะ เพราะว่า บักพริกสดมันบ่มีเนาะพี่น้อง ทั้งกินเผ็ดบ่ได้แม่จ้ะ หั่นแล้วก็เนี่ยพี่น้อง มีบักปาปริก้า มีแครอทแล้วก็มีกระเทียมใหญ่เนาะค่ะ นี่จ้ะ มีหอมใหญ่นะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ หอมใหญ่หอมใหญ่ เตรียมไว้ถ้าผัดเนาะพี่น้อง เอาผสมใส่กุ้งจักหน่อยเนาะค่ะแต่สว่าผัดผักก็ว่าได้ล่ะพี่น้องเพียงแต่ว่าเอากุ้งมาเมียดจักหน่อย ถ้าเบิ่งมื้ออื่นผัดกุ้งเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ยายเตรียมไว้ซื่อๆเนาะค่ะ เตรียมของไว้สะผัดพี่น้องหั่นไว้เนาะตื่นเช้าขึ้นมาเฮาก็ผัดเลยพี่น้องบ่ต้องมาเตรียมหั่นยากเพราะว่าก่อนจะไปเฮ็ดงานเวลามันน้อยแต่งอยู่แต่งกินแหมจ้าก็เลยมาเตรียมไว้มื้อนี้ล่ะจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ